สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผมก็มาอยู่กับผมไปแล้วนะครับอีสานร่มเย็นนะครับเพราะสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาตอนมะละกออีกเช่นเคยนะครับก็ผมได้ตอนไปหลายต้นแล้วนะครับแล้วก็ปลูกเนี่ยมีหลายต้นนะครับมีต้นเนี่ยนะครับมีต้นนี้นะครับตอนนี้มัน พอดีปลูกไว้ใกล้กันแล้วมัน มัน ไม่ได้ไม่ได้แสงแดดนะครับมันก็เลยเป็นสภาพนี้นะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งต้นนู้นนะครับ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูแล้วกันเนาะเหตุผลที่ต้องตอนก็คือว่าต้นนี้เนี่ยมันเป็นต้นพันธุ์ที่มัน มันดกมากนะครับมันดกมากคือ อ่าแล้วก็ เวลาเราตอนเนี่ยมันจะได้พันธุ์ที่ดกแล้วก็ต้นเตี้ยนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็เป็นต้นมะละกอนะครับที่อ่าทำการตอนกิ่งแล้วก็นำมาปลูกนะครับก็จะสังเกตว่า ลักษณะของต้นมันเนี่ยมันจะเตี้ยนะครับมันจะเตี้ยมากเลยนะครับต้นผมปลูกเนี่ยผมจะปลูกให้มันเอียงมานิดนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้มันเหมือนจะเอียงๆไปทางนี้นิดนึงเพราะว่ามันไปหาแดดนะครับตอนแรกเนี่ยมันขึ้นไปแล้วไม่เจอแดดมันก็จะขยับไปนะครับแล้วก็ มันจะออกลูกตั้งแต่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับตั้งแต่ตรงนี้นะครับสังเกตดูมันจะเป็นตุ่มๆเยอะๆนะครับแล้วก็ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็โอ้โหดกลูกดกเหมือนต้นแม่นะครับเหมือนต้นนั้นที่ผมตอนกิ่งเมื่อสักครู่ด้วยนะครับ แล้วก็นะครับ ที่สำคัญตรงนี้นะครับเราได้ผลผลิตที่ ตรงตาม ต้นเดิมแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการ รักษาพันธุ์ของต้นมะละกอนั่นเองนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตอนกันได้เลยไปดูกันเลยครับอ่าทีนี้มันมีกิ่งเยอะมากเลยท่านผู้ชมนะครับกิ่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถตอนได้นะครับตอนเอาไปปลูกที่อื่นได้นะครับโดยที่ เราไม่ต้องไป เพาะเมล็ดใหม่นะครับทีนี้อุปกรณ์ไม่มีอะไรมากครับเป็นอุปกรณ์ตอนกิ่งทั่วไปนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีไม้นะครับมาชิ้นหนึ่งเล็กๆนะครับเพื่อจะมา ไอ ใส่ให้มันอ้านะครับแล้วก็มี ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวที่แช่ไว้นะครับ มาประมาณหนึ่งคืนนะครับอันนี้ขุยมะพร้าวประมาณหนึ่งคืน นะครับ ส่วนวิธีการตอนนะครับไม่ยากเลยนะครับนี่ครับ เฉือนนะครับ เฉือนเลยครับนี่ แบบนี้นะครับ ลึกๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็ระวังมันจะหักด้วยนะอ่าแล้วก็เอาไม้ตัวนี้นะครับไปเสียบไว้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปาดเอาดีกว่านะถ้าเกิดอ้าเกินเดี๋ยวมันจะ มันจะหักนะครับเดี๋ยวผมจะปาดให้มันเป็นร่องใหญ่ๆอีกนิดนึง อ่าแบบนี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ก็เป็นรอยนะครับที่ไม่ติดกันนะ อ่าแล้วก็ใส่อันนี้ไว้นะครับกันมัน กลับมาหากัน <laughs> กลับมาหากันนะครับท่านผู้ชมใช้ภาษาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้ถุงเนี่ย จริงๆมันต้องเป็นถุง ที่มันห่อง่ายๆนะอันนี้ผมไม่มีนะครับผมก็เลยใช้เป็น ถุงถุงปุ๋ยนะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ ถุงปุ๋ย ถุงพลาสติกไอปุ๋ยนั่นเองนะครับ อ่า อ่ะแบบนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชม นี่โปะไปฮะ ครับ ก็เน้นตรงแผลแล้วกันเนาะก็คือรากมันจะอยู่ด้านนี้นะครับ อ่า เอามาลงมาล่างนิดนึงแล้วกันเผื่อมันมีรากอยู่ด้านล่างนะครับ อ่า อ่ารากของตัว มะละกอเนี่ยมันก็จะเกิดตรงที่มาที่เราบากนะครับที่เป็นแผลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เน้นนิดนึงเนาะตรงที่ ตรงที่เราปาดตรงนั้นนะตรงที่เป็นแผลนะ โอเค อ่าอัดเข้าไป ทีนี้นะครับเราก็ใช้เชือกฟาง ใช้เชือกฟางมัดเลยครับ อืม มัดนะครับเหมือนตอนกิ่งทั่วไปนะครับ โอ้เหมือนจะน้อยเกินเดี๋ยวผมขอเติม เติมนิดนึงนะเพราะว่าผมรัดข้างล่างแล้วนะครับเราก็สอดลงไปตรงนี้ได้เลย อืม ให้มัน อ้วนๆเลยครับ อ่าหลังจากนั้นก็ ตรงไหนเนาะตรงแผลอ่ะ แล้วก็จะประมาณนี้ ให้แน่นพอประมาณนะครับ เอายังไม่ถึง อืม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะต้องนะครับควั่นนะครับ เพื่อตัดสายส่งอาหารของมันนะครับ แบบนี้เลย เอาพอดีพอดีนะครับอย่าเยอะเกินไปเพราะบางทีมันจะหักได้นะ ตรงนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการตอนกิ่งมะละกอนะครับเดี๋ยวยังไงเรามาดู เรารออัปเดตกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมสำหรับวันนี้เนี่ยอีสานร่มเย็นนะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ